係啊，夏威夷咧，我哋而家咧大家咧就係呢個貓兒島啦。咁連機票加7晚嘅酒店啦，我哋喺溫哥華出發嘅啦。7月份咧就係好多嘅日子嘅，9號啦、16號、18號或者21號咧，都係做緊1089蚊。咁呢個咧已經包晒機票，包晒7晚。
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สู่ลึกในใจคน และใครจะรู้
ไงจ๊ะคนสวย
พี่พงษ์
เฮ้ย ว่าได้ไงวะ
แปลงร่าง
อุ๊ยอย่างเท่
ลงไป แปลงร่าง
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สู่ลึกในใจคน และใครจะรู้จริง
มานี่เลย
ยังมีทางชนะฉันได้หรอกนะ
ผม
ทะเลกว้างไกลและใครเราจะรู้ว่าสุดเส้นขอบฟ้า ตรงที่แผ่นน้ำเป็นประกายลึกลงจะเจออะไร
เฮ้ยหลบ
จะมีสิ่งใดภายใต้แผ่นน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองมันว่าดี
หลบได้ใช่ไหม หลบได้ใช่ไหม ฮึ
เธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดอีกทีถ้าหากทุกสิ่งที่เห็น ทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตา
อย่า
ฉันได้เปรียบ หยุดเวลาได้
โอ้ยเจ็บเว้ย ทำไม
เออนี่
อืม
จำหนังที่เราดูเมื่อคืนได้ไหมโคตรตลกเลยอะ
อือฮึ
ลูกพี่ครับ ไอ้แดงโดนกระทืบ
ฮะไอ้แดงนั่นเหรอ
ครับครับ
ไป
อย่าไปเลยนะ
เฮ้ย
ฮะเซ็ง
เออ เซตกูนี่
จะรับน้ำอะไรดีคะ
咧，我哋而家咧
<laughs> อ๋อเอาอันนี้แล้วกันครับ
唔到啦，機票加層晚嘅酒店啦，我哋喺溫哥華出發嘅啦，7月份咧就係好多嘅日子嘅，9號啦、16號、18號或者。
เอาเฮ้ยไอตัวดี มานี่เลย
อ๋อ
สมศักดิ์ อย่า
แปลงร่าง
แปลงร่าง
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ ตรงที่อาทิตย์ร้อนแรงจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลผันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้
อาจารย์ ดูเชิง
มา
งามแห้งเหี่ยว
เอามาเลย
ขาดความรักไร้กำลัง
เฮ้ย
หัวใจ
มา เอามาเลย
เอ้ยได้เลยได้เลย
ลุยเข้ามาลุยเข้ามา เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม
อาวุธอยู่ไหนจงออกมา ฉันมีอาวุธ
ฉัน ก็มีเหมือนกัน
คล้ เธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานคงกลับมา ต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลการกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิด
ฉันรักเธอ
สมศรี สมศรี แปลงร่าง
หายใจ โลกใบ เดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวย
ไรเดอร์ คิก เข็มขัด den-o อย่างนั้นเหรอ ย้อนเวลาได้นะสินะ แปลงร่าง
พี่ครับอย่าทำผมเลยครับพี่ครับโอ้พี่ครับอย่าทำผมเลยอ๋อพี่ครับอย่าทำผมเลยครับ โอ้ย ไอ้พวกเวรเนอะ พวกมึงกลับมา เอ๊ะ ตัวอะไรวะ หืม เอ๊ะใครทำอะไรอ่ะ ฉันขอฝากเจ้านี่ ให้กับสรพงษ์ด้วย เออนี่
อืม
จำหนังที่เราดูเมื่อคืนได้ไหม โคตรตลกเลยอะ
อือฮึ
ลูกพี่ครับ ไอ้แดงโดนกระทืบ
ฮะไอ้แดงนั่นเหรอ
ครับครับ
ไป
อย่าไปเลยนะ
เอ้าเฮ้ยไอ้แดงโอ้มา เป็นไงมั่ง ลูกพี่ครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับฝากมาให้ลูกพี่ครับ
งั้นไปไปไป
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สู่ลึกในใจคน และใครจะรู้จริง เลยกว้างไกลและใครเราจะรู้ว่าสุดเส้นขอบฟ้า
3 2 1
ตรงที่แผ่นน้ำเป็นกายลึกลงจะเจอ
หันหลัง
จะมีสิ่งใดภายใต้แผ่นน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองดี
3 2 1
มองให้ดีลองหยุด
Action.
คิด
เอ้าทำไมกำลังดีเลย
ที่เห็น
2 1
เธอหากทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตา ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุด
3 2 1
สีครามหมายความเหมือนใจมนุษย์ มันลึกเกินจะรู้ เธอจะอยู่หรือไปสักวัน
ยัดไหวยัดไม่เข้า
เคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน
หนึ่ง ที่บอกอ่ะ
มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยหวั่นใจ
หนึ่ง
มันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน ฟ้างดงามเพียงใดแต่อย่างไรมันก็ต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจของคุณ เธอรู้ใช่ไหม ความจริงกับความฝันที่ยังค้นไม่เจอฉันหวั่นใจถ้าในวันนั้นความเป็นจริงมันไปทำร้ายเธอ ให้เธอเสียใจ ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีครามหมายความเหมือนใจมนุษย์ มันลึกเกินจะรู้ เธอจะอยู่หรือไปสักวันเธอคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างใน หัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน เธอจะอยู่หรือไปสักวันเธอคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน ฝากฟ้าทะเลมืดมนความงามที่โหดร้าย คนนั้นที่เข้าใจที่สุดฉันคือใคร ใครกันที่พร้อมจะก้าวผ่านความจริงที่โหดร้าย